สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมการเก็บอะโวคาโดที่อิสราเอลครับ นี่ครับอันนี้เพื่อนอีเจ
E J!
นักศึกษา ฟิลิปปินส์เลย
Filipino, good! Thailand, good!
นักศึกษาฟิลิปปินส์นะครับกำลังเก็บอะโวคาโดก็ใช้รถ machine ครับ นี่ครับก็คือหนึ่งกิ่งนะ โอ้อย่างเยอะเลยอะโวคาโดพันธุ์แฮสนะครับ ที่อิสราเอลหนึ่งกิ่งนี่อย่างเยอะเลยนะหนึ่งกระเช้าก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับ ต่อหนึ่งกระเช้านะหนึ่ง machine นะครับ ก็จะเอาไปลงใส่บล็อกนี่ครับความสูงของรถ machine นะ นี่ก็พาชมบรรยากาศที่สวนอะโวคาโดที่อิสราเอลครับนี่ครับ good อีเจ
Good, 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 good!
<laughs> เพื่อน
Top Spain number one!
<laughs> ครับอิสราเอล number one นะครับ นี่ครับเพื่อนที่ทำงาน ก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับ นี่บรรยากาศในสวนเลยตอนเช้าๆนี่ครับเก็บอะโวคาโดพันธุ์แฮสก็เยอะครับ ช่วงนี้ก็จะเก็บแฮสอย่างเดียวเลยนะ ลูกใหญ่นี่ครับ ลูกใหญ่เลยนะ เท่าที่ราคาดูที่ประเทศไทยลูกหนึ่งราคาหลายตังค์อยู่นะครับ บางคนก็บอกเกือบหกสิบบาทเลยนะ นี่ครับสวนอะโวคาโดที่อิสราเอลโว้ครับกิ่งนั้นก็เยอะเหมือนกันครับ โอ้สุดยอดนี่ครับรถ machine นะใช้รถ machine ในการเก็บนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานที่เก็บข้างล่างด้วย อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เก็บรถ machine พาชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานที่สวนอะโวคาโด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่นะครับ นักศึกษา หรือว่าแรงงานไทยนะครับ รุ่นสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่สวนอะโวคาโดก็จะได้มาเก็บแบบนี้นะนี่ครับเขาจะตัดกิ่งทุกๆปีเลยนะครับทำให้มันดกแบบนี้นะให้มันเยอะมากเลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ในรถ machine ผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศในการเก็บอะโวคาโดที่อิสราเอล โอ้ยได้อุ้มหมดเลย <laughs> พูดนะครับ
Many!
อ่าดีดีครับช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก ถ้าเกิดฝนตกจะทำงานลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นน้ำแบบนั้นนะครับรถก็ล้อรถก็จะติดนะครับ นี่ครับอะโวคาโดที่อิสราเอล ก็กิโลกรัมที่ขายหน้าสวนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเชคเก้นก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณกิโลละเก้าสิบบาทครับ ต่อหนึ่งกิโลนะหน้าสวนนะราคาหน้าสวนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่น่าจะส่งออกครับ ส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกานะครับอะโวคาโดสวน ก็สวนที่ผมทำงานอยู่ก็ทางภาคเหนือของอิสราเอลครับ คิบบุตคราบี้นะนี่ครับรถ machine ทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าเกี่ยวกับรถ machine ราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าทำไม่ผิดเนี่ยจะหัวหน้าบอกไว้ประมาณหนึ่งแสนเชคเกลหนึ่งแสนเชคเกลก็ตีเกือบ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 หนึ่งล้านบาทไทยเลยนะเก้าแสนกว่าบาทนะครับ รถ machine เนี่ยก็ทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกครับ ขึ้นลงนะหนึ่งกระเช้าเนี่ยก็รับน้ำหนักทั้งอะโวคาโดแล้วก็คนเก็บก็จะเกือบเกือบรับน้ำหนักได้ประมาณเกือบสองร้อยกิโลเลยนะครับ นี่ครับเก็บอะโวคาโดที่อิสราเอลก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งวัน ก็ทีนี้ก็ทำงานวันละแปดถึงเก้าชั่วโมงครับเก้าชั่วโมงครึ่งนะทำโอรวมโอทีด้วยก็จะประมาณเก้าชั่วโมงครึ่ง ก็เงินเดือนตามกรมแรงงานครับห้าพันแปดร้อย แปดสิบเชเกลประมาณนี้นะอันนี้ก็คือหักแล้วนะครับ หักหักจากค่าที่พักแล้วก็ค่าข้าวค่าน้ำค่าแก๊สอะไรต่างๆถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาสอบถามกันอีกทีนึงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ Good อี เจ
Filipino good, Thailand good.
<laughs> Thank you ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมครับ